สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำ Civic รุ่น E กันนะคะ จัดเต็มแต่งเต็มแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ลูกใครรอคุณแม่มารับกลับบ้านเอ่ยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Civic หนึ่งจุดแปด E สีขาวมุกนะคะ เดี๋ยวออมเดินรอบให้ดูแล้วกันนะคะ ตรงนี้ อ่ากระจังหน้าโครเมียมพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะนะคะอ่าชุดแต่งสปอร์ตจัดเต็มแบบท่อคู่นะคะล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วรมดำลายนี้เลยค่ะนะคะ ส่วนด้านในนะคะ เดี๋ยวเปิดประตูฝั่งคนขับให้ชมนะคะ กุญแจ Immobilizer พร้อมปุ่ม Start นะคะ พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียงพร้อมระบบ Cruise Control และความเร็วค่ะ ส่วนหน้าจอตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ manual อยู่นะคะ พร้อม Air Auto ค่ะ ระบบความปลอดภัยจะมีในส่วนของระบบเบรกโฮนะคะ เบรกมือแบบไฟฟ้า แล้วก็ Econ Mode ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ต่อมาค่ะ คันนี้จะพิเศษเลยคือแต่งชุดแต่งให้เต็มเลยนะคะ พร้อมสปอยเลอร์หลังทรง อาร์ เอส นะคะ ดีไซน์ชุดสเกิร์ตนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบท่อคู่แบบนี้ค่ะ ทรงสปอร์ตค่ะนะคะ เดี๋ยวออมเดินรอบๆให้ชมนะคะ เป็นไงบ้างคะ Civic จัดเต็มแบบนี้นะคะ พร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ติดต่อทางเบอร์ที่ออมลงไว้ให้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปออมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ